เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะครับ ร้านอาหารจีน วันนี้มีคนเลี้ยงข้าวครับ
No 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 ไม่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 
ไม่มีตังค์ อะไรอ่ะถืออะไรไปอ่ะ
ของฝากไง
ยีดู
เมนูค่ะ
เอาทุกอย่างอย่างละหนึ่งไหม
คนเลี้ยงข้าวครับ
ไม่ได้
โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ค่ะ
มีเมนูแนะนำไหมคะ
เมนูแนะนำกุ้งหมดอะค่ะเหลือแต่ไก่แล้วก็จะมีไส้หมูไส้เป็ด
กุ้งหมดเหรอ
เกี๊ยวอะค่ะ
อันไหนอร่อยสุดครับ
เพิ่งหมดไปเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะ ถ้ามาเร็วกว่านี้ได้กินค่ะ
อ๋อ
มาช้าไปนะ
อยากกินอะไรนะ
แม้ว่าอยากกินอันนี้ แต่ฉันตั้งใจมากินอันนี้นะฉันยังงงแงอยู่นะ
เฮ้ย เต้าหู้ผัดไข่ปูอ่ะ
ฉันยังงอแงอยู่นะ
อยากกินเหมือนกัน ถ้ามันอร่อยก็ค่อยมาใหม่ไง อ๋อมีเป็นจานๆด้วย กุ้ยช่ายย่าง อันนี้เมนูเด็ดเขา เกี๊ยวหมูและขึ้นช่ายเกี๊ยวหมูและต้นหอม
อันนี้อะไรนะ
หึ สุกี้
อ๋อ เรื่องไป
นะ หัวเป็ดหมาล่า
นี่ก็น่ากินอ่ะ
เกี๊ยวเนื้อเหรอ
เอาใหม่เอาหมูดีกว่า
เอาเกี๊ยวหมูเหรอ
เนื้อมันสุกไป
เกเธอเอาเนื้อเกี๊ยวหมูไปเยอะแล้ว
นี่ก็น่ากิน
แตงกวาเลยเหรอ ไม่เอา
นี่เลยฮะ อย่าเพิ่ง
นี่หวังเหล่าจี้
หวังเราจี้เหรอ เพราะว่ามันหวานไป
ไม่
เอา
เอานี่
เขากินเขากินเขากินหวังเหล่าจี
แตงกวา
ตรงกวาฉา
แกกินหวังเหล่าจี้ใช่ปะเขาเอาเหมือนแกเนี่ยสองขวดนะ
ตรงกวาฉา
ใช่ นึกว่า
แก้วเบียร์ไหม นี่เห็นไหม เอาฉัน
ชั้นสองค่ะ
เอาเบียร์ไหม ไม่ นี่มีคนชนแล้ว
เปิดหัวด้วยนะ
ต้องเรียกน้ำย่อย
แต่อาหารจีนเหมาะกับเบียร์
เดี๋ยว เก๊กฮวยไหมครับเก๊กฮวยที่นี่เก๊กฮวยที่นี่มีฟองทุกคนงงมาก กินก็กินสิ
เสร็จยังไอซ์จะถ่ายปะ
จะสั่งแล้วเดี๋ยวดูว่าหมดก่อนดีกว่า
หมดแล้วปะ
หมดแล้วเหรอ
อ๋อเหลือหอยเชลล์อย่างเดียว
ตัวขาหมูอีกไหม แกะครับเนื้อแกะ
อันนี้เมนูอะไรครับ
เนื้อแกะครับเนื้อแกะ
เนื้อแกะ
กลิ่นแบบ
เนี่ย
Very good ยอด
เดี๋ยวผมชิมบ้างนะครับ นุ่มๆละลายความรู้สึกมันแบบ กินมันหมูทอดอ่ะ ฉ่ำครับบอกเลย แต่ ไม่กลิ่นของเนื้อแพะนิดนึง
เอาก็มันคือ
นี่คือเนื้อแพะ
แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เรามาชิมเมนูต่อไป นี่นะครับ เรามาชิมกัน ไก่ผัดพริกแห้งนะ
อื้อหือ
มีกระดูกไหม อร่อยครับ ไม่รู้แบบ ถึงความเผ็ด ร้อน ไก่นุ่มมาก แต่ค่อยๆกินนะครับเดี๋ยวกระดูกแทงปาก
นุ่มแต่กระดูกกรอบมากนะ
อร่อยเมนูนี้อร่อยฮะอร่อยฮะ
ลองกินดิ
เรามาชิมเมนูต่อไป คากิย่างนะครับ นี่คากิย่าง เราจะชิมชิ้นนี้นะ นี่ฮะ ดึมดึมหนึบหนึบ นุ่มมาก เหมือนแบบ ยิงขาหมูแล้วแต่นี่เป็นย่างนะ ดูดิ อร่อยอันนี้อร่อย เดี๋ยวเรามาชิมข้าวนะครับ
เพิ่งเคยกิน
ข้าวผัดเย้หลายเชียงนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะเป็นยังไง
ชาเลยอ่ะหมาล่า
เดี๋ยวขอตักก่อนนะครับ
อันนี้ดีมาก
ตอนนี้ลิ้นเริ่มชาแล้วทุกคน พริกหม่าล่านี่คือแบบ เผ็ด เนี่ยเราก็ได้มาแล้ว เรามาชิมกัน อร่อยอ่ะมันรู้สึกไม่เหมือนข้าวผัดของไทยนะ มันจะเหมือนแบบ มันผัดกับ ผักกาดดองอ่ะคล้ายๆแบบนั้นนะแต่มันไม่ได้เปรี้ยวอะไรมันมีกลิ่นผักกาดดองอ่ะ มัน อร่อยอ่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมหอยนางรมย่างกันนะครับ นี่เลย โอ้ยฉ่ำๆทุกคน หอยนางรม เนี่ย มันร้อนนิดนึงนะ ผมจะเข้าปากได้ไหมเนี่ย
อืมร้อน
ร้อนครับ อร่อยมาก ซอสแบบ ที่เขาย่าง เข้ากันมากเลยทุกคน
อันนี้ก็เยอะนะ
อร่อยอร่อย
ญี่ปุ่น
แต่จีนอ่ะที่น้ำผัดไทยอ่ะ จนป่านเนี้ย3 ปี
เดี๋ยวเรามาชิมเกี๊ยวกันนะครับเกี๊ยวหมูนะครับ เนี่ย จิ้มน้ำจิ้มซอสเยิ้มๆฉ่ำๆเต็มคำ
ปกติมีนะแต่ไม่เอามา
ซอสมันจะเค็มนิดนึงนะ
นี่ตั้งใจถ่ายหรือไม่ตั้งใจถ่าย
แต่หมูเครื่องเทศอะไรในหมูอะ กลมกล่อมมากทุกคน
มันจะพูดไป
อร่อยอันนี้ก็อร่อยมันคือตอนนี้อร่อยทุกอย่างเลยครับ
ก็ให้รู้ว่ามันเข้า
อร่อยทุกอย่างเลยนะอันนี้ ต้องลองมา
กูเห็นมึง
ทำไมไม่กินเข้าไปอะ
กระดูกเขากรอบได้ไง เขาเอาไปทอดก่อน
อืม
แล้วก็ แค่พริกจินดาเอง เออ เห็นปะ
ตอนนี้คือแบบลิ้นชาหมดแล้วทุกคน
คนอื่นกินหอยยังสวยอ่ะ
ก็เธอทำอะไรไม่รู้
พี่กินเข้าไป เผ็ด เผ็ดจริง
กูกินมาเยอะแล้วเมื่อกี้
หมูแดงอ่ะ
เผ็ดที่ลิ้นด้วย
พี่แพทโอ้โหผมเกลียดพี่ว่ะ
มันเผ็ดครับ
จะหันลงมาไม่ร้องให้ทำไมอ่ะพี่ก็เผ็ดเหมือนกันน้ำตา
ความรู้สึกเป็นไงครับ
โอ้ยบ้าทรมานมากเลยพี่ นี่โคตรเผ็ดอ่ะโอ้ย
พริกเป็นเหตุสังเกตได้ครับทุกคน ขอใช้มือเลยนะทุกคนไม่ไหวแล้ว
แกฉันเลือกไม่ได้วะ
ถือนี่อันนั้นแหละไม่เอา
นี่ ใหญ่หน่อย
อันนี้โอเคได้ เอาเลยเอาเลย
ฉันเห็นแก
แต่มันออกเลยช้านะ
เป็นไงบ้างครับ
ไม่เอาเด็กปลายพริกมันนิดเดียวปลายพริกไม่เท่าไหร่มันต้องกินตรงกลางต้นน่ะ
เออมาว่ะ มันช้าจริง
มันไม่ได้แค่เช้าเว้ยมันเผ็ด มันแสบเลยอ่ะ
เขาลืมห้องปื้มอีก
ตบได้ปะ
เขาไม่ได้ลืมเขาเพิ่งออกมานะไม่ไปทำงานตอนเย็นมาไง
ตบปะ
ว่าคนอื่น
โอ้
ว่าแต่คนอื
อืม
กินได้ห้องไว้ให้หน่อย่เดี๋ยวเขาลืมอีกแหละ
น
อร่อย อร่อย
มันแบบจะหัวเร็วแล้วกัน
นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมเต้าหู้ผัดไข่ปูนะครับ เน้นๆสวยๆเยิ้มๆ ลองมาชิมกัน
แต่หอมมาก
คำแรกจัดไปมันก็จะมีเต้าหู้นะครับ แล้วมีไข่ปู เขาจะบดนะครับ แล้วก็มีแบบต้นหอมใบต้นหอม มีปูอัดให้ด้วยนะครับ
เรียบร้อย
นี่นะ
เขาไม่เห็นเธอเคยยอมแพ้อะไรอย่างนี้เลย
ร้อนๆเลยฮะ มา
ไปกิน
คำ
ชาบูหม่าล่าเมื่อวานยังไม่เห็นเป็นไรเลย
เต็มๆ นี่ร้อนนิดนึง
มันไม่ได้เผ็ดหมูหม่าล่า นึกออกไหม
เหรอ
เออมันไม่ได้เผ็ด
มันช้า
มันแค่ชาเฉยๆนี่เรื่องเมื่อกี้เผ็ด ผมบอกให้มึงพี่กินยาพี่อย่าไปเล่นกับมัน
รสชาติมันแบบ
พริกจินดาบอกว่าล่า
คล้ายๆไข่เค็มอ่ะ ถ้าทุกคนเคยกินนะ พวกปลาหมึกผัดไข่เค็มมันคล้ายๆกันเลย เพียงแต่มันใส่เป็นเต้าหู้แล้วก็ปูอัด นี่นะครับ เกลี้ยงครับทุกคน
จานนี้ด้วยดิ เกียอีก
อันนี้ก็คือเกลี้ยงไก่ครับ แต่พริกไม่เกลี้ยงนะ
แค่เกียงพริกนี่คือโต๊ะนั้นคือเก่งมากเลยอะ
ใครจะกินก็ เชิญนะครับผม
ใครจะมาจัดการตั้งตัวนี้
เริ่มอิ่มแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งหมดกินไปเท่าไหร่